สวัสดีครับก็วันนี้มาเรียนเรื่องโครงสร้างนะครับ ทำไมชีตยังไม่ขึ้น โอเค รอสักครู่ ป๊อปล็อกล็อกมันทำไมยังไม่ขึ้น มาแล้วนะครับ ขออนุญาตโชว์เป็น PowerPoint นะ เครื่อง รู้สึกมีหลายโปรแกรมดีเลย์ไปหน่อย ก็พอดีใช้เอกสารคนอื่นปนมาด้วยนะฮะเขาเรียกเป็นบทที่ 5 เรื่องโครงสร้างนะครับ ผมก็ เอาเอกสารเขามาสอนนะฮะ กำจัดความของโครงสร้างก็โครงสร้างเนี่ยประกอบด้วย ชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนนะครับ เอามารวมกันเดี๋ยวผมลองเอาปากกาแตะ โอเคนะฮะ มีชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนก็เป็นวัสดุที่แกร่งนะเอามายึดติดกันนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอยนะฮะที่เรียก ส่วนที่ยึดติดกันนะ ก็เขาแบ่งออกได้3ชนิดนะฮะเป็นข้อหมุนนะก็ตัวนี้ พอดีเขาไม่รู้ใช้เอกสารของใครนะ ก็เอาตามเขาแล้วกันนะเขาเรียกข้อหมุนก็เหมือนกับเป็นจอยขึ้นมาสามารถที่จะ อิสระได้ยืดหยุ่นได้นะครับ โดยที่ว่า แต่ละจอยเนี่ยจะมี ตำแหน่งที่ยึดแล้วก็สามารถที่จะหมุนไปหมุนมาได้นะ ก็มีโครงสร้างกรอบนะฮะก็จะเป็น ลักษณะของเครื่องจักรกลที่ประกอบมา1ชิ้นนะฮะ อันนี้ก็ อะไร ผม ไม่รู้เขาเอกสารมาจากใครนะก็เลยใช้ชื่อตามเขาไปก่อนนะ มีโครงสร้างของสะพานนะฮะสะพานก็จะเป็นลักษณะของ สะพานแขวนนะครับก็จะ เป็นตัวรับแรงก็จะเป็นสลิงที่จะมารับน้ำหนักไอ้เพจของแต่ละเพจนะครับ แต่เราไม่ได้คำนวณส่วนนี้นะ ก็มันมีสูตรคำนวณเหมือนกันนะฮะ โครงสร้างข้อหมุนนะครับ ก็เป็นโครงสร้างที่เอามาติดกันนะฮะ อาจจะมี โครงสร้างที่ยาวขึ้นไปเป็น3มิตินะแต่ปกติเรา วิเคราะห์เป็น2มิติ อันนี้จำนวนชิ้นมากกว่า6ชิ้น ผมดูแล้วก็ ไม่รู้เขา reference อย่างไรนะ อันนี้พอดีใช้เอกสารเขานะ โครงสร้างชิ้นส่วนงานเครื่องจักรนะฮะก็จะเป็นลักษณะของกลไกต่างๆที่มันรวมตัวกันนะครับ ตัววิเคราะห์โครงสร้างนะครับก็ ตัวเอกสารของ Hilberer นะหรือ Hilbert นะ ก็ หน้า277เขาเขียนอธิบายอย่างนี้ผมก็ พยายามตีความหมายเป็นภาษาไทยนะครับหนึ่งก็คือจากโครงสร้างเนี่ยพยายามเขียน free body diagram นะฮะ ขึ้นมานะครับ โดยที่ว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแรงเนี่ยทราบนะฮะก็คือลักษณะของ รูปที่อยู่บริเวณนี้นะ และอีกสองแรงเราไม่ทราบขึ้นมานะฮะแล้วก็ใช้ ความรู้สึกคาดเดาเอาว่ามันจะเป็น compress หรือจะเป็นการดึงหรือ tension นะฮะ ที่ เป็นการดึงนะฮะเพื่อที่จะทราบ ว่าทิศทางของแรงจะเป็นไง แล้วก็แก้ปัญหาโดยใช้ equation ขึ้นมานะครับ แล้วก็จากผลการคำนวณเราก็จะไล่ตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆก็จะได้ solution หรือคำตอบนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ ตัว โครงสร้างง่ายๆที่มีจุด support นะครับ นะจากที่เราเรียนรู้มาถ้า support ที่จะไม่มีโมเมนต์รอบจุดใช่ไหมไม่มีโมเมนตัมรอบจุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นแรงที่เป็น action หรือแรงขึ้นมาอย่างเดียวนะ จุด A นะก็เขียน free body ได้ตามนี้นะ อันนี้ของจุด C นะอันนี้ของจุด B นะครับ อันนี้ผมก็ไล่เสริมเข้าไปว่าเวลาคำนวณเนี่ย เขาก็ไล่ลำดับ B C มา A นะครับ โดยที่ว่าหา ผลรวมของแรงนะฮะ ที่อยู่ในแกน x นะครับ แกน x ก็คือแกนนี้ถูกไหม แล้วก็ ดูว่ามีแรงไหนบ้างนะครับ FBC นะครับ ตรงนี้ก็จะทำมุม 45 องศานะครับ เราก็จะได้ว่า FBC เนี่ย ที่ทำมุม 45 องศาก็จะเท่ากับค่านี้นะครับหรือถ้ามองรูปนั้นลำบากก็มอง free body diagram ของตัวนี้ก็ได้นะ นี่ เชื่อมโยงกันนะ แล้วก็ FBA ก็จะเท่ากับ FBC นะครับ มุมของด้านที่ ตั้งขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นมุมไซน์45นะ FBC 45 เท่ากันหมดไซน์หรือ cos เท่ากันนะ มันก็เลย เนี่ย จะเรียกเป็นไซน์หรือเป็น cos ก็ได้นะ อย่างตัวนี้เป็น y ใช่ไหม FBC cos ก็คือด้านชิดนะฮะ ก็จะเป็นค่า cos นะ45 แล้วก็มีโน้ตว่า tension ก็คือแรงดึง ถ้าเป็น compress ก็เป็นแรงกดนะ พอลำดับถัดมาก็จะเป็น joint ของ C นะฮะ joint ของ C กับค่านี้นะ ก็คำนวณในลักษณะเดียวกันนะ แล้วก็สุดท้ายมาคำนวณจอยที่จุด A นะครับ โอเคสำหรับชีตถัดไปก็ เราสามารถจะทำด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ โดยที่ว่าถ้าจะคำนวณจอยของ C นะฮะ ก็ อาจจะใช้ สมการของ โมเมนตัมรอบจุด A ขึ้นมานะฮะเราก็จะหาแรงกดที่ค่านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไล่คืออะไรอ่ะคือสามารถที่จะรันจากจุดไหนก่อนก็ได้ CBA หรือ ABC ก็จะได้คำตอบเดียวกันนะ แต่ถ้ารันที่ complex มากเกินไปก็คือ อาจจะคำนวณยากหน่อยนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนช่วยตัวหนึ่งเขาเรียกว่า zero force member เพราะว่าถ้า member เยอะๆเนี่ย มันสามารถที่จะ หาตัวที่ว่ามันมีค่าแรงเป็นศูนย์ได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ใช้ อันนี้เป็นกฎที่เขาเขียนทั่วไปแต่ในหนังสือเขาไม่ได้เขียนไว้นะ ก็มีสองชิ้นส่วนที่ติดกันต่อกันนะสองชิ้นก็คือ ยกตัวอย่างของจุด A เนี่ย แรงกระทำที่ไม่มีแรงกระทำนะไม่มีแรงกระทำนะ เราจะเห็นว่าค่านี้เวลาตัด cross section ขึ้นมานะฮะ มันก็จะมี F 2ตัวนะฮะ แต่ F ของ A ไป F เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0แล้วก็ F ของ A ไป B จะมีค่าเท่ากับ0เหมือนกันนะ เช่นเดียวกับ จอยนี้นะครับ พอสามารถที่จะคำนวณได้หรือใช้ เงื่อนไขที่ว่าข้างบนนะฮะ เราก็จะ ได้ค่าเป็น0เช่นกันนะ สำหรับ รูปถัดมารูปขวามือนะฮะจุดนี้นะครับ ที่จะมีค่าเป็น0นะฮะเชื่อม2ชิ้นโดยไม่มีแรงกระทำที่จอยนั้นหรือจุดนั้นนะฮะ ไปต่อสำหรับอีกกฎหนึ่งคือถ้ามี3ชิ้นนะฮะ แต่2ชิ้นต่อกันเป็นเส้นตรงนะฮะก็จะได้ ว่าค่านู้นเป็น0ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ที่จุด D dog นะ ตัวนี้กับตัวนี้แรงที่กระทำ F D A นะ ผมเขียนไว้ดีนะเดี๋ยวเท่ากับ0นะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นต่อกันเป็นเส้นตรงแรงกระทำ F G A C นะฮะจะเท่ากับ0นะ แล้วก็ ถ้าในหนังสือเขาก็จะเขียนโครงสร้างเปรียบเทียบว่าเอาดูแค่โครงสร้างข้างนอกนะเป็นโครงสร้างที่ หลักในการ รับแรงโครงสร้างนี้นะครับ ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเส้นตรงนะฮะพอดีผมตัดมา ส่วนนิดนึงจุด G ตรงนี้ค่านี้ F C G เท่ากับ0นะฮะ อันนี้ตั้งฉากนะครับ ขณะเดียวกันที่จุด D นะฮะอันนี้ก็เขียนไว้นะครับ F D F เท่ากับ0นะ แต่ไอ้จุดเนี้ย แกนเนี้ย มันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้ใช่ไหม เขาก็เลยคำนวณบอกว่า ถ้าเรารู้ F dx เท่ากับ0แล้วนะ ผลรวม summation ของตัวเนี้ย มีค่า เท่ากับ0ด้วยนะ D F ในแกนเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ FC เท่ากับ0ขึ้นมานะ ก็มีตัวนี้แกนนี้ที่ ใช้กฎของ ข้อที่2แล้วก็บวกการคำนวณนะฮะ ก็ C F เท่ากับ0นะ ก็ สำหรับ Zero Member เนี่ยมันจะช่วยให้การคำนวณเนี่ย ได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างที่เคยออกข้อสอบไปนะครับ ก็เป็นข้อ3ในข้อสอบชุดของปีแล้วอันนี้หาแรงของ A กับ B นะครับ A B แล้วก็ DE ปกติเวลา โครงสร้างเขาจะเขียนแบบง่ายๆก็คือขีดเป็นเส้นเลยนะครับ ก็ ผมก็เริ่มทำด้วย ผลรวมของโมเมนตัมรอบจุด D dog นะฮะ D dog ก็คือจุดนี้ใช่ไหม อันนี้กำหนดตามเข็มเป็นสูงนะฮะมีแรงกระทำที่จุดไหนมีแรงกระทำ500 นิวตันที่ตรงกลางนะฮะ ระยะอันนี้ก็คือ 2.5 คูณกัน2อันนะฮะ แล้วก็ MF ยังไม่รู้นะฮะอันนี้เป็น support ขึ้นมาเพราะฉะนั้น reaction ของ MS ก็คือจะมีแรงขึ้นนะ ตัวแรกแรงคูณกับ arm ระยะก็คือ 2.5 แล้วก็ มีทิศทางเป็นบวกสำหรับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ FS เพราะมันดันขึ้นแล้วก็มีทิศทางสวนกันก็จะเป็นทวนเข็มฉะนั้นเป็นลบนะฮะก็ MF คูณ 5 พอเราคำนวณได้ MF ออกมาก็จะได้ค่า250 นิวตันนะครับ summation ของแรงทั้งหมดในแกน y นะฮะ ถัดมานะครับ ก็จะหาเพื่อหา MD MD ก็จะเท่ากับ 5,000 ลบด้วย 2,500 ก็จะได้ 2,500 นิวตันนะฮะ มาพิจารณาที่จุด D dog นะฮะ D dog ที่จุดนี้นะ F x เท่ากับ 0 ในเมื่อ เราได้ Fx เท่ากับ 0 แล้วนะครับ Fx เท่ากับ 0 แล้วก็ค่า BE นะ อันนี้ E ขามันไม่ติดกันนะ พอดีไม่ได้เติมสีน้ำเงินเข้าไปนะก็จะเท่ากับ 0 นะครับ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งจบนะอ๋อ ผมไม่โดนถูกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวอ่ะขยายภาพหน่อยใกล้จบละ ก็จะได้ DE นะที่เป็นคำตอบ ก็ขาดไอ้แค่ AB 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 นะ AB ตรงนี้นะAE ทำไมเราไม่ได้คำนวณถึง AB นะ อ่ะเดี๋ยวไล่ถึงตามนี้แล้วกันนะครับ พอ point D ได้เสร็จปุ๊บ ก็ จะได้ค่าหนึ่งนะฮะเป็น0แล้วก็เราจะใช้บทที่เรียนมาก็ได้นะฮะ ข้อที่2อันนี้ตั้งฉากตอนนี้มีค่าเป็น0นะครับ F B E เป็น0นะครับ กลับมาตรงนี้ DE เสร็จแล้ว summation ของแรง Y นะครับ ที่จุดไหนอ่ะที่จุด D dot นะ D dot D dot ก็จะมีค่าแรงสองแรงที่กระทำกันนะ แล้วก็เราก็จะรู้ว่าไอเนี้ยเป็น action ขึ้นมา เพราะฉะนั้นกินก็จะเป็นแรง compress นะครับ อ่ะต่อมาพิจารณาที่ point A นะ point A ก็คือ ตำแหน่งด้านบนนะ เราก็จะได้ AD เท่ากับ สิ่งที่คำนวณมาเมื่อกี้นี้นะครับ FAD อยู่ตรงนี้ พอดีเขียน ออกไป FAD นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเขียนเป็น FAD อันนี้ก็คือ FAE FAB นะครับ เราก็ใช้ summation ของรอบจุด Y ที่ A นะครับ เราก็จะได้แรงของ AE sin 15บวก AD มีค่ากับ0นะ แล้วก็ แก้ AE มาได้ นะ AB ยังคำนวณไม่เสร็จก็ ใช้ summation ของรอบ Fx เท่ากับ0นะครับ โดยที่ว่าดูจากตรงนี้นะฮะ ไปบวกด้านไหนดี ไปบวกด้านนี้แล้วกันนะฮะด้านนี้ไปบวกนะ เราก็จะได้ F AB มันวิ่งไปลบนะฮะ ส่วน AE ที่มีค่า cos นะครับ มีค่าเป็นบวกนะ F A E ที่มีค่า cos 45 องศานะเป็นบวกนะฮะเพราะฉะนั้น F A B ก็จะเท่ากับ F A E Cos 45 องศานะครับ ค่าเท่ากับค่าตัวนี้ เพราะว่า อะไร 45 มันเท่ากัน โอเค ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะคำนวณโครงทรัสแล้วก็ ส่วนตัวที่จะมาช่วยก็คือ เราหาไอตัว zero truss หมายถึงตัวที่ไม่ได้รับแรงเนี่ย มันก็จะช่วยให้คำนวณไวขึ้นนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไปทัน ผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องสรุปตอน ค่ำอีกทีนะฮะ น่าจะครบหมดแล้ว แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ